สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับนางลิกันทรลักษ์นางลิกันทรลักษ์ก็มี ตำหมูยอนะจ๊ะตำหมูยอขนมจีนแล้วก็ลูกชิ้นจ้ะ ผักของนางลิก็มีหลากหลายจ้ะนี่จ้ะเห็นผักบ่ได้นางลิปั๊บก่อน เห็นกันไหมคะ เห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ ผักของนางลินะคะ นี่ก่อนสีมาทานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องคือเก่าจ้า นางลิก็มีนางลิก็ขอขอบคุณพี่ๆด้วยจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลิ นี่จ้ะตำหมูยอพริก10 เม็ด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 เผ็ดมากจ้ะ ผักของเราก็มี มะระ ดอกไอ้นี่จ้ะแล้วก็แตง นี่จ้ะแล้วก็ลูกชิ้นแซ่บๆจ้ะเห็นกันไหมจ๊ะ น้ำลายแตกจ้ะมาได้จ้ะพี่ๆมาทานกันเลยจ้า แล้วก็มีน้ำอ้อยแซ่บๆน้ำอ้อยแซ่บๆหวานชื่นใจ กินแล้วมีแหงจ้า มื้อเข่าจ้ะ หมูยอ เสร็จไปแล้วจ้า อร่อยอีกแล้วจ้า กล่องมันคือดำๆมันนี่นั่งรีบไปเลยเดี๋ยว ปรับใจกี่กันได้ไหม อันนี้ชัดหรอปะจ๊ะคิดว่าชัดหรอ นั่งรีบบลูจ้ะมันเป็นเอียง แต่ที่รู้ๆเรากินกันเถอะค่ะ อร่อยจ้ะ วันนี้ข้าวเหนียวไม่มีค่ะ มาทานกับน้องลินะจ๊ะ เสียบไปเลยจ้ะ เห็นกันไหมคะว่าหมูยอใหญ่ๆ หมูยอ ตำหมูยอจ้ะ ตำหมูยอจ้ะพี่ พี่เห็นหมูยอกันไหมคะนี่ค่ะ ตำหมูยอจริงๆจ้ะวันนี้ น่าทานมากๆเลยค่ะ พริก10 เม็ดจ้ะนางลิสั่งพริก10 เม็ด จ้ะ รสชาติจี๊ดจ๊าดมากจ้ะ รสชาติเผ็ดจี๊ดจ๊าด บอกใครไม่ได้จ้ะ ขนมจีนจ้ะ เผ็ดมากเลยจ้ะเห็นไหมหมูยอค่ะ แซ่บมากจ้ะ ตีโค้งเข้าปากเลย ของนางลิมันดำหรือมันจังใดมันคือบ่สดใสคือเก่าอะ นางลิก็บ่รู้จ้ะ แซ่บ นางลิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่เก่งจ้ะ แต่นางลิ อยากเรียนรู้มากกว่านี้ นางลิก็เลยบอกพ่อใหญ่นางลิว่า ถ้าเฮาได้กลับบ้านเฮา คือว่าเขาเปิดให้กลับนะจ๊ะ คนชายแดนเขาเปิดให้กลับ ต่อ นางลิก็สิไปอยู่บ้านนะจ๊ะกับพ่อใหญ่นางลิว่าอันข่อยขอไปเรียนเด้อไปเรียนวิธีสร้าง โจทย์จ้ะ วิธีเฮ็ดวิธีหยังคือคนอื่นเขาไปเรียนจ้ะ เพราะว่ามันมีน่ะ คนสอนอยู่จ้ะอาจารย์เพิ่นมีสอนอยู่ นางลิอยากไปเรียนค่ะ สาเหตุที่นางลิอยากไปเรียนเพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะจ้ะ ถ้านางลิไปเรียนคือแต่สิได้เฮ็ดรูปหน้าปกหยังงามๆสิรู้วิธีเฮ็ดวิธีหยังเนาะจ้ะ เขาก็คือแต่สิสอนให้เฮาหลายๆอย่าง นางลิเลยบอกกับพ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ก็เลยว่าเออแล้วแต่เจ้า อดสะเอาก่อน ให้นางลิ เลยมือเฮือนก่อน ย้อนเฮาบ่รู้แหละเฮาถึงอยากเรียนเนาะจ้ะ บางทีนางลิก็สูนให้เจ้าของเลยจ้ะ คนอื่นเป็นหรือบ่เป็นพี่ๆเป็นหรือบ่จ้ะนางลิเป็น เวลา เฮ็ดหยังให้เจ้าของอะมันเฮ็ดบ่ได้มันจ้ะมันก็โมโหมันเฮ็ดให้เฮาบ่มีกำลังใจและเสียอารมณ์ไปเลยจ้ะ ในการเฮ็ดอิหยังทุกๆอย่างเลยจ้ะ นางลิเป็นจั่งซี้จ้ะ ถ้านางลิเมือพ่อใหญ่ก็ต้องเมือกับนางลิจ้ะ ถ้านางลิเมือคนเดียวแล้วถิ่มแล้วไว้อยู่นี่มันก็แนมมึงบ่ดีนะจ้ะ สิมาถิ่มเขาอยู่เนี่ย เมือก็ต้องไปนำกันอิหยังจั่งซี้จ้ะ ลำบากมานำกันบักโดนแล้ว แซ่บจ้ะ พ่อใหญ่นางลิ เธออยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดจ้ะ แต่ว่าฉันบ่เฮ็ดให้เธอจ้ะ เธอต้องเรียนเอง ต้องหัดเฮ็ดเองทุกอย่าง ถ้าบ่เข้าใจพ่อใหญ่ถึงสิบอกให้จ้ะ แต่ว่าถ้าให้เฮ็ด พ่อใหญ่บอกว่าให้เรียนเอง แล้วก็เป็นเทื่อละหน่อย ฝรั่งเนาะจ้ะ เขาก็ว่าจั่งซี้ ถ้าบ่เข้าใจอีหลีเขาก็สิบอก แล้วก็สิเฮ็ดให้นางลิ คือเด็กน้อยจ้ะ นางลิ ว่านางลิเมือเฮือนได้นี่ นางลิสิบ่ให้พลาดเลย ไปเรียนอีหลีจ้ะ แซ่บ อุ้ย จั่งซั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า นางลิก็ฝากไว้ส่ำนี้